เจ้ามัลละ เวลาจะ สวมมงกุฎจะเป็นกุมาร ก็ต้องมาสวมที่ตรงนี้ เป็นที่มงคลของเจ้ามัลละ ก็เลยเห็นสมควรว่า <coughs> สถานตรงนี้เป็นสถานที่เหมาะแก่การ ถวายพระเพลิงพุทธศิละ ก็จึงได้มาประดับประดา อย่างพิจิตรพิสดารในพระไตรปิฎกว่าไว้อย่างนั้น จากนั้นก็ได้ยก พุทธศิละของพระพุทธเจ้าแต่ว่ายกไม่ขึ้น ยกไม่ขึ้น ก็เลยให้พระอนุรุทธะเข้าฌานดูสมาบัติฌานดูว่าทำไมถึง ยก ที่ศาลามดุยานยกไม่ขึ้น ก็เลยรู้ว่า เจ้ามัลละเนี่ยจะยกมาทาง ทิศใต้โดยไม่ผ่านเมืองกุสินารา ประสงค์ของเทวดาจะต้องการให้ยกพุทธศิละไปเข้าไปในตัวเมือง เพื่อให้ประชาชนที่ ไม่มีโอกาสได้มาหรือว่า ไม่มีโอกาสได้เข้าได้บูชาสักการะ ส่วนนางมาริกาก็ได้ ถวายเครื่อง ระดาปราสาทที่มีสามคนคือนางวิสาขานางมาริกาแล้วก็ ธิดาเมืองเศรษฐีได้ถวาย เสร็จแล้วก็ได้รู้จุดประสงค์ของเทวดาก็จึงได้ นำไปเข้าไปยกไปที่ตัวเมืองเข้าไปในเมืองอ้อออกมา แล้วก็มาวาง ทีนี้ถึงเวลาที่จะจุดไฟ ถวายพระเพลิง พราหมณ์แปดคน แล้วก็จุดไฟ แต่ไฟไม่ติดไฟไม่ติด ไม่ใช่ลมมันเย็น ไม่ใช่หมอก <laughs> แต่เป็นอัศจรรย์ว่าทำไมมันติดไม่ติด เพราะพอจุดขึ้นมาเทวดาก็เป่า <laughs> บุญว่า <laughs> มันเลยไม่ติดครับ <laughs> เทวดาคงใช้แบบนี้นะ เสร็จแล้วก็เลย พระอนุทะเข้าสมาบัติเข้าฌานดูอีกว่าทำไมมันอ่าไม่ติด ก็เลยรู้ ที่ไฟไม่ติดเพราะว่า เทวดาเป่าไว้ แล้วก็ รอพระมหากัสสปะพระมหากัสสปะเพิ่งเดินทางมาครับท่านเดินทางมา มาถึงเมืองปาวาที่ที่เราผ่านเมื่อวานนี่ครับ ปาวา ยี่สิบกิโลก็ต้องรอเวลาให้พระมหากัสสปะมา เพราะพระมหากัสสปะนั้นเป็นประธานเป็นพระเถระเป็นผู้ที่ทรง ธุดงควัตร เสร็จแล้วพอมหากัสสปะก็ได้ประกาศ บอกแก่พระสงฆ์ว่าตอนนี้พระพุทธเจ้าเนี่ย ปรินิพพานแล้วเพราะพระมหากัสสปะเห็นดอกมณฑารพนะครับเมื่อคืนเนี่ยที่เขาไปที่ศาลานะฮะที่ข้างพระประธานนั่นน่ะนั่นคือพระคือดอกมณฑารพ ที่หล่นลงมาจากบนสวงสวรรค์นะครับ หนึ่งร้อยปีจะหล่นมาครั้งหนึ่งครับแต่ถ้าไม่มีเหตุการณ์อะไรก็ไม่หล่นแต่ว่าหนึ่งร้อยปีจะเบ่งบานครั้งหนึ่ง จากนั้นก็ พอ พระมหากัสสปะบอกให้พระสงฆ์ให้รีบเร่งเดินทางมาแต่ว่าพระแก่สุปทะ ก็บอกว่าภิกษุทั้งหลายเพราะภิกษุที่ สำเร็จอรหันต์ก็ปลงธรรมสังเวชโอ้หนอสังขารอะไรเนี่ย มีความเสื่อมสิ้นไปธรรมดาแต่ว่า สุปทะแก่ก็บอกว่าภิกษุทั้งหลาย เนี่ยเราก็สบายแล้ว พระพุทธเจ้าอยู่พระองค์ก็บัญญัติพระวินัยก็ทำให้เราอยู่ด้วยความยากลำบาก เนี่ยครับก็เลยแก่แล้วแก่แก่แบบ ไม่มีไม่มันเหมือนมะพร้าวนะ แก่แล้วไม่มีประสิทธิภาพนะพระแก่ก็จะ แต่ว่าอาตมาแก่ก็ยังมี <laughs> ยังพอจะได้อยู่ ดังนั้นก็ทำให้พระมหากัสสปะยกตัวนี้แหละครับ เป็น เหตุทำสังคายนา เรียกว่าจาบจ้วงพระธรรมวินัยนะครับ ส่วนครั้งที่สองก็คือ วัตถุสิบประการนะครับที่ยกพระสงฆ์เก็บเกลือไว้กินกับมะขามป้อมมีสิบอย่าง โยมไปอ่านดูได้นะ แล้วก็ครั้งที่สามก็ ยกการปลอมบวช จากนั้นหลังจากพระมหากัสสปะเดินทางมาก็ ท่านก็เดินประทักษิณประทักษิณ เดินสามรอบเสร็จแล้วก็ ท่านอธิษฐานอธิษฐานกราบพระบาท พระบาทของพุทธองค์เนี่ยจะจะห่อด้วยผ้าห้าร้อยชั้นนะครับผ้าขาวห้าร้อยชั้นแล้วก็ปิดด้วยเหล็กทึบครับ ปิดด้วยเหล็กทึบแล้วก็เป็นสิ่งอัศจรรย์ว่าพระบาทนี่โผล่ออกมา โผล่ออกมาให้ให้พระมหากัสสปะได้กราบ พระมหากัสสปะ กราบก็ออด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 เข้าไปปิดตับ ไฟอันเป็นทิพย์ก็บึ้มขึ้นมาครับ ไฟทิพย์เกิดขึ้นมา
ต้องเป็นไฟทิพย์ด้วย
ไฟทิพย์ครับ เสร็จแล้วพอ ไฟสงบ ในพระไตรปิฎกก็บอกว่า ผ้าห้าร้อยชั้นเนี่ย ชั้นแรกกับชั้นสุดท้ายไม่ไหม้ไม่ไหม้แล้วในในห่อผ้านั้นก็จะมี พระธาตุเนี่ย เม็ดใหญ่เท่ากับ เม็ดถั่วเขียว เม็ดกลางเท่ากับเม็ดข้าวสาร เม็ดเล็กสุดเนี่ยเท่ากับ เม็ดถั่ว เออไม่ใช่เม็ดถั่วเม็ดไอ้
เม็ดผักกาด
ผักกาดฮะเม็ดผักกาดฮะ ดังนั้นนี่ก็ ถือว่าพระบรมสารีริกธาตุที่ อยู่ตามที่ต่างๆที่เราเห็นก็ ให้เราเข้าใจว่าก็เป็นพระธาตุธรรมดานะครับจะไม่เป็นแก้วเป็นแหวนเป็นอะไรสีต่างๆนั่นไม่ใช่นะที่ที่อาตมาได้เห็นได้ศึกษาค้นคว้าแต่ว่าเราก็อาจจะแบบ ไปถึงเมืองไทยอาจจะแบบอารมณ์มันเย็นอาจจะเป็นแก้วเป็นอะไรที่แสดงก็มาก็ไม่ได้นะอันนั้นก็ว่ากันไปตามความศรัทธา แล้วก็แต่สิ่งที่จริง พระพุทธเจ้าก็ไม่ได้ไม่ได้ให้เราเน้นในเรื่องของการปาฏิหาริย์ สิ่งที่จะปาฏิหาริย์ก็เกิดขึ้นก็คืออยู่ที่เรากระทำเราทำดีผลมันก็จะได้ รับเรื่องบุญกุศลเรื่องของการอยู่ดีมีสุขอะไรนี่อันนี้ก็เป็นการก็เรียกว่ากระทำ ทำสิ่งใดก็จะย่อมได้รับผลสิ่งนั้นนะครับ ดังนั้นเรา ก็ถือว่าเดินตามรอยบาทของพระศาสดานะครับอาตมาภาพก็พยายามจะจัดสรรวันนี้เราก็จะกราบตรงนี้ ช่วงบ่ายเราก็เข้าโรงแรมเลยนะครับเพราะว่ามัน ถนอมร่างกาย เพราะว่าเส้นทางก็สุขุมและหลุมลึกอาตมาก็โอ้โหไปถึงก็ แนว <laughs> นังกิ้งก็ถีบถีบนั่นโทรศัพท์นิ้ง เอาปลูกอะไรตอนนี้ อันนั้นก็ วันนี้เราก็จะกราบแต่นี้แล้วครับแล้วก็ลุมพินีเราก็ไม่ยังไม่เข้าวันนี้ครับก็ได้สบายสบายนะครับวันนี้ แล้วก็จะผ่านด่านก็คือด่านอินเดียอ่า แล้วก็ไปโชว์ตัว เข้าด่านเนปาลก็ไปโชว์ตัว แล้วก็ไปด่านทหารก็โชว์ตัวโอ้ย รอไม่รอก็ไอตอนนี้เลย <laughs> เขาต้องดูหน้าเปิดแมสสิจ๊ะ <laughs> อันนั้นก็ เราก็สบายๆนะครับวันนี้ส่วนพรุ่งนี้ค่อยเข้าลุมพินี อันนั้นก็ถือว่าเราได้มาสัมผัสอินเดียก็หนาวจริงครับหนาวจริงไม่ใช่หนาวปลอม แล้วลุมพินีก็หนาวจริงกว่านี้อีก หนาวจริงกว่านี้นะครับแต่ก็ไม่ได้ขู่นะครับเป็นแบบนี้แหละ <laughs> ไม่ได้ขู่ แต่ว่า ตอนนี้ปีนี้ก็ถือว่า ไม่ไม่ไม่หนักนะครับไม่หนักมันมันปังแต่ก่อนแต่ก่อนนี้ เขตนี้จะอยู่ประมาณสามองศานะครับสามองศาแล้วก็หมอกก็จะหนากว่านี้ครับ ขนาดมาด้วยกันต้องมือซาวหากัน <laughs> เดินทางก็ลำบากครับดังนั้นเวลาที่เราขยับในอินเดียก็ต้อง พระวิทยากรก็ต้องชำนาญ ในการเดินทางควรสิ่งใดสิ่งใดเวลาใดควรเร่งสิ่งไหนเวลาควรช้า ต้องปรับกลยุทธ์นะครับไม่ใช่ว่า เหนื่อยนายเหนื่อยนายอะไรก็มันก็จะทำให้เราเหนื่อยเพราะมันหน่าย <laughs> อันนั้นก็พยายามที่จะปรับนะครับฉะนั้นเรามาแล้วก็จะได้ บูชาสักการะในข้างในก็มีพระบรมสารีริกธาตุนะครับ หลังจากส่วนที่เวลา แบ่งพระธาตุนี่ก็ไปแบ่งที่เราไปเมื่อคืนนะครับก็มีคณะนี้แหละครับที่ได้ไปคณะอื่นก็ จบครับ อันนั้นเราได้ไปเมื่อคืนนี้ก็ไปวัดไทยกุสินาราเป็นของแท้นะไอ้พระบรมสารีริกธาตุแต่ ตาเราไปหายายก็เลยมองไม่เห็น <laughs> นั่นเป็นของแท้นะครับที่ในหลวง สมัยก่อนท่านรอในหลวงรอห้ามาก็เขามอบให้แล้วก็ รัชกาลที่เก้าท่านก็เอามอบมาแล้วก็สร้าง เจดีย์พระราชทานนะครับท่านก็เป็นคน ปรับปรุง แบรนด์ เจดีย์ที่เราเห็นนะฮะ ทำเองแล้วก็มอบเกศาท่านมาแล้วก็พระบรมสารีริกธาตุมาแล้วก็วันที่ วันมาฆะนี่ก็จะมีการแห่ครับก็มีพระธุดงค์เก้าสิบห้าองค์แล้วก็มีพระเยอะนะครับเป็นหลายร้อย ที่จะมา ไป แห่ไปที่กุสิที่ปรินิพพานแล้วก็แห่มาแล้วก็บูชาสักการะก็เป็นประเพณีของวัดไทยกุสินารานะครับฉะนั้นเรา ผู้ได้ มา เราถึงไม่ได้เห็นแต่ขอให้ทุกท่านเนี่ยได้ ได้พระธาตุ พระธาตุคือ ธาตุแท้แห่งความเป็นผู้รู้อันนั้นเป็นสิ่งสำคัญที่เราจะได้รับ แล้วนำไปปฏิบัติฉะนั้นทุกท่านมาแล้วก็จะได้บูชาสักการะอิมินา
อิมินา
สกการเรนะ
สกาเรนะ
ตังพุทธัง
ตังพุทธัง
อภิปูชยามะ
อภิปูชยามะ
อิมินา
อิมินา
สการเรนะ
สกาเรนะ
ตังธัมมัง
ตังธัมมัง
อภิปูชยามะ
อภิปูชยามะ
อิมินา
อิมินา
สการเรนะ
สกาเรนะ
ตังสังฆัง
ตังสังฆัง
อภิปูชยามะ
อภิปูชยามะ
ข้าพเจ้าขอบูชา
ข้าพเจ้า ขอบูชา
พระบรมสารีริกธาตุ
พระบรมสารีริกธาตุ
ที่ประดิษฐานไว้แล้ว
ที่ประดิษฐานไว้แล้ว
ในมกุฏพันธนเจดีย์
ในมกุฏพันธนเจดีย์
ขอการบูชาสักการะ
ขอการบูชาสักการะ
ในครั้งนี้
ในครั้งนี้
ขอให้ข้าพเจ้า
ขอให้ข้าพเจ้า
หมดทุกข์
หมดทุกข์
หมดโศก
หมดโศก
หมดโรค
หมดโรค
หมดภัย
หมดภัย
ความเสนียดจันไรจงให้หายไป
ความเสนียดจันไรจงให้หายไป
ขอให้ข้าพเจ้า
ขอให้ข้าพเจ้า
ได้ดวงตาเห็นธรรม
ได้ดวงตาเห็นธรรม
ในชาตินี้ด้วยเทอญ
ในชาตินี้ด้วยเถิด
สาธุ อิมาหังพันเตภควา
อิมหังพันเตภควา
ตุมหากัง
ตุมหากัง
อัตตภาวัง
อัตตภาวัง
ปริชัชชามิ
ปริชาชามิ
ข้าแต่พระผู้มีพระภาคเจ้าผู้เจริญ
ข้าแต่พระผู้มีพระภาคเจ้าผู้เจริญ
ข้าพุทธเจ้า
ข้าพระพุทธเจ้า
ขอมอบกาย
ขอมอบกาย
ถวายชีวิตนี้
ถวายชีวิตนี้
เพื่อเป็นพุทธบูชา
เพื่อเป็นพุทธบูชา
ธรรมบูชา
ธรรมบูชา
สังฆบูชา
สังฆบูชา
ข้าพุทธเจ้า
ข้าพุทธเจ้า
จักตั้งใจศึกษา
จะตั้งใจศึกษา
ตั้งใจปฏิบัติ
ตั้งใจปฏิบัติ
ตามคำสั่งสอน
ตามคำสั่งสอน
ของพุทธองค์
ของพุทธองค์
ด้วยการเจริญจิตภาวนา
ด้วยการเจริญจิตตภาวนา
ณ กาลบัดนี้เทอ
ณกาลบัดนี้เทอญ
ต่อไปทุกท่านได้ปฏิบัติ ดูลมหายใจ ระลึกถึง คุณขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ที่พระองค์ได้ สร้างสั่งสมบารมีมาแล้วก็ได้มาตรัสรู้ และปฏิบัติพุทธกิจอยู่ สี่สิบห้า พรรษา สุดท้ายพระองค์ก็มาวาง มาปรินิพพานที่สารมโนทยานเสร็จแล้วก็ได้มา ถวายพระเพลิงที่มกุฏพันธนเจดีย์แห่งนี้ เราก็ <coughs> ระลึกถึงแล้วก็เข้าใจ แม้แต่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์ก็ยังจากไป ดังนั้นเราก็ให้ดูตัวเอง แล้วก็ ดูคำสอนของพ่อที่ให้ ไว้บอกว่าสังขารทั้งหลายมีความเสื่อมสิ้นไปเป็นธรรมดา เราทั้งหลายจงยังประโยชน์ตนและประโยชน์ท่านท่านให้ถึงพร้อมด้วยความไม่ประมาท ดังนั้นประโยชน์คนอื่นเราก็ทำแล้วตอนนี้เราก็มาทำประโยชน์ตน ให้เราได้ <coughs> รับ ความเป็นพุทธะ ความเป็นธาตุแท้ของความเป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบาน รู้ใน สังขารรู้ในธรรมชาติ เบิกบาน ตื่นจากความหลับความไหล ในความหลง เบิกบานในธรรมะในบุญกุศลที่เราได้ทำไว้ ดังนั้นขอทุกท่านตั้งใจจนสมควรเจเวลาก็จะได้สัญญาณต่อไป